อนุทินเผยเคล็ดลับช่วงเลือกตั้ง พูดให้น้อย ห่วงเรื่องตัวเองให้มากๆ อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขา ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรมทมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการร่วมเวทีทิศทางโลกทิศทางไทย Global Dynamics and Thailand's Future หัวข้อ Thailand Vision สองพันสามสิบห้า เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมเป็นอย่างไรบ้าง ว่าก็โอเค พยายามพูดให้อยู่ภายใน ยี่สิบ นาที ซึ่งก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด ผู้สื่อข่าวถามกรณีที่นายรังสิมันต์โรม รองหัวหน้าพรรคประชาชน ออกมาระบุว่านายกโหนกระแสรัฐมนตรีกัมพูชา นายอนุทินหัวเราะไม่ตอบคำถาม ก่อนยกแก้วกาแฟขึ้นมาดื่ม เมื่อถามว่าบรรยากาศที่เหลืออีก ยี่สิบหก วันจะเป็นอย่างไรบ้าง นายอนุทินกล่าวว่า ก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็พยายามหาเวลาลงไปช่วยลูกพรรค กรุงเทพบ้าง ต่างจังหวัดบ้าง แล้วแต่เวลาที่มี และวันที่ สิบสี่ มกราคมอาจจะแวะไปสงขลา แต่ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาอยู่ในพื้นที่แล้วเมื่อถามว่าเห็นโพลแล้วใจชื้นหรือไม่ เพราะบางโพลมีคะแนนนำ และตัวเลขสสก็ได้เยอะกว่าพรรคอื่น นายอนุทินกล่าวว่า จะบอกว่าใจชื้นก็ไม่ได้ จะใจชื้นหรือใจแห้งก็ต้องรู้ผล เราก็ไม่ประมาท เห็นผลโพลที่ดีขึ้น ถามว่ากำลังใจดีขึ้นไหม ก็เป็นธรรมดาก็มีกำลังใจดีขึ้น ลูกพรรคก็มีคึกคักขึ้น เมื่อถามว่านายกจะพยายามไปทุกพื้นที่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถามว่าอย่างกทมเหมือนเสียงตอบรับจะดี โอกาสที่จะได้สสครั้งแรกก็มีด้วยใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าเราก็คาดหวังทุกที่ แต่มันก็มีจุดที่ voter อยู่ที่ประชาชน เมื่อถามว่ากังวลไหมช่วงการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งสองสัปดาห์สุดท้าย คาดว่าจะมีปรากฏการณ์อะไรขึ้นหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าก็เห็นเริ่มเทศกาลสาดโคลนกันอีกแล้ว จริงๆแล้วแต่ละคนก็ควรจะใช้เวลาในการผลักดันนโยบายพรรคตัวเอง และสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชน ไม่ใช่พอรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอลง หรืออาจจะตาม แล้วเที่ยวไปนั่งซัดใส่ความคนนั้นคนนี้ซักว่าโค้งสุดท้ายพรรคจะมีไม้เด็ดนโยบายอะไรดึงดูดประชาชน นายอนุทินกล่าวว่าเราทำงานสม่ำเสมอ ไม่สาดโคลนใคร ไม่พูดจาให้ร้ายใคร เมื่อถามว่าในกทม บางทีกระแสสวิง นายอนุทินกล่าวว่าเชื่อว่าพี่น้องประชาชนตัดสินใจสำหรับพวกเขาเองอย่างถูกต้องเสมอ เมื่อถามว่าช่วงนี้เริ่มมีพรรคประกาศว่าจะจับมือกับพรรคนั้น ไม่จับมือกับพรรคนี้ พรรคภูมิใจไทยยืนยันว่าสามารถทำงานกับทุกพรรคใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ เรารอให้ประชาชนเขาตัดสินใจ บางทีพูดปากไวไป ซึ่งวันนี้มี digital footprint พูดไปก็ต้องมานั่งแก้เก้อ พูดให้น้อยดีกว่า ห่วงเรื่องของตัวเองให้มากๆ อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขา